เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะฮะ เราจะมาทำ challenge สุ่มผลไหนเล่นผลนั้นนะครับฟาร์มผลนั้นนั่นแหละเราก็จะมาสุ่มกันเลยนะครับ โดยเราจะใช้สูตร เดินวนทางซ้ายสามรอบและรีตัวสามรอบนะฮะ แต่ว่าก่อนอื่น save ก่อน โอเค
อยู่ไหนเนี่ย
save แล้วนะฮะ
ทำไงต่อครับทำไงต่อฮะ
อ่า
ทำไงต่อ
ต่อไปนะครับผมให้เรา
ไป
เราจะต้องเดินวน
ฮะเร็วนุกเร็ว
เออ เพราะว่าผมว่าดู
อ่ะแล้วคุณก็นุกจริงๆนะ
เออ
<laughs> แต่รหัสเขาตึงอยู่นะ
อ่ามาเราจะเดินวน สามรอบนะฮะหนึ่ง สอง สามแล้วเราก็ต้องตีตัวสามรอบนะฮะ หนึ่งรอบรอบที่สอง รอบที่สาม โอเคนะฮะเราก็จะไปทำการ สุ่มกันเลยนะฮะผม ไป
มาสุ่มดิเฮ้ยมาสุ่มเร็ว
ไม่เราต้องเราสูตรนี้ต้องยืนบนหัวตัวสุ่มกัน
ใช่ครับแล้วเขาจะได้ผลระเบิดมาครับ
มา สูตรนะ ได้ เฮ้ย เฮ้ยผลแสงครับทุกคนผลดี
เฮ้ยขอครับขอครับเอาไปตบ แต่แม่คุณได้ฟาร์มเขาเอามาเอามาเร็วเอามา
แต่ว่าเรามีสายไฟแล้วเราจะกินผลไหนดี
ผมแสงพี่ผมแสงบินเร็ว
โอเคกินผลแสงแล้วกันนะฮะ โอเคเรียบร้อย ได้ผลแสงแล้วโอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะมาตัด ไปที่การฟาร์มเลยนะครับผม เอาละ
ไปพี่ฟอส
ไปนะฮะท่านผู้ชมคราวนี้ ตาของพี่ภูมิมาสุ่มบ้าง
หน่อยขอหน่อยขอหน่อย
ไอพี่ภูมิจะใช้จะใช้สูตรไหม
ไม่ใช้หรอกตึง
โอเคพี่ใช้นะสุ่มเลยสุ่มเลย
เฮ้ยผมเคยเห็นสูตรอันนี้อยู่
สูตรอะไร
ผมเห็นว่าทานแล้วเขาได้ผลโซ
อ่าเราทำดูทำดูสูตรอะไร ผมสักอ่าโอเค <laughs> มาดูว่าจะได้ไหม
คุณไม่มีเงินเพียงพอ
อ่ะ อ้าว
แป๊บหนึ่ง
นะฮะเราจะให้พี่ภูมิไปฟาร์มก่อน
แค่แป๊บหนึ่งเขาไปเก็บกล่อง
<laughs> ไปรอกัน
ช่วยตีวักกอริลล่าหน่อยได้ไหม
ได้
ไหวไหมไม่ไหวไม่ไหวพี่อย่าอย่าอย่าไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวพี่
ไหวพี่ไหว โอเคโอเค
ไม่พี่ไม่ไหวพี่เวลสี่เอง
<laughs> โอเค พี่ภูมิตังตังครบยัง
อย่างผมจำได้มันจะมีกล่องแถวๆเนี้ย
พี่ภูมิถ้าสุ่มได้ผล สุ่มได้ผลเวนนัมขอนะ
โอเคอีกสามสิบหกบาท
สามสิบหกบาทตีลิง เอ๋ไป สุ่มไป
เอาอีกแล้วเมื่อกี้ว่าผมเพิ่ม มันจะให้ผมได้สุ่มไหมเนี่ยวันเนี้ย
พี่ภูมิพี่ภูมิไปตีเออตอนตีเดี๋ยวเจ็ดเจ็ดตี
ไม่ต้องไม่ต้องอย่ามายุ่ง
ตาย
เออ มันเข้าผม
เอ้ยเงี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 ้ย
เฮ้ยยังไงกล่อง
เอ้ย
ผมอยู่กับบาเก
อ๋อโอเคอีกนานเลยเดี๋ยวเราตัดไปตอนพี่ภูมิฟาร์มเสร็จเลยเลยกันนะฮะ
แป๊บนึง
เอาละครับตอนนี้นะฮะพี่ภูมิก็ฟาร์มเสร็จแล้วไปสุ่มเลย ใช้สูตรใช้สูตรใช้สูตร พี่ภูมิใช้สูตรเลย โอเค อ่าแล้วก็สุ่ม <laughs> คุณ คุณชอบคุณบากี้ โอเค ไปพี่ภูมิ
โอเคพี่ฟังตังใหม่ดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปฟาร์มไปฟาร์มไปฟาร์มได้แล้วไปฟาร์ม ไปฟาร์มไปฟาร์ม ไปไปไปฟาร์มเกาะแรกไปฟาร์มเกาะแรก เอาละครับเราจะมาทำการเริ่มฟาร์มกันเลย
ฟาร์มตั้งนาน
<laughs>
ไม่ไม่ได้ผลดีๆว่าทำไม สงสัยมันจะต้องอันนั้นแน่เลยพี่มันเป็นสีม่วงๆเหมือนกันไงผลโซมันก็สีม่วง
มันเกี่ยวเหรอ
ๆเดี๋ยวพี่อาจจะแบบ จี เอ็มส่งมาให้ผิดก็ได้อาจจะให้ผลโซถาวรมาเลยแบบเนี้ย
อ๋อ เป็นแสงฟาร์มอย่างง่าย ตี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 อ้าวสวัสดีช่วยฟาร์มใช่ไหม
นี่
เย้
นะเดี๋ยว นะ
Help me please
ยิงทีเดียวหายอะไรต้องมา
พี่ภูมิอย่าอย่ายิงดีเดียวหายดิพี่ภูมิ
พี่เวลอะไรละ
เวลเวลเจ็ดแล้ว
เฮ้ยเอาผลปีศาจผลปีศาจก็ทีเดียวหายคิวเนี้ย คือคิวนี้ทีเดียวก็หาย ผมช่วยพี่ฟ้าไม่ได้หรอก <laughs>
<laughs> ไม่นะเอาล่ะเราจะฟาร์มสักถึงเลเวลเท่าไหร่ดี
เวลห้าสิบไปเลย
ห้าสิบนะ
อยากอยากอยาก
เฮ้ยเราลัดเวลไหมลัดเวล
เออรัดเวล
ไปไปลัดเวลไปลัดเวล
พี่พี่ออกมาจาก พี วี พี พี่ผมใช้อันนั้นไม่ได้ ประตูไม่ได้
เดี๋ยวฟาร์มให้ mastery ถึงสิบก่อนแล้วกันจะได้บินไปเลย
เออจริงเลย ทำไมพี่ไม่เข้าประตูผมเอาไว้กว่าบนแสงเยอะ
เออใช่พี่ภูมิมาเปิดประตูอะไรเราจะไปที่เกาะ
เปิดประตู
เกาะเกาะอะไรดีพี่ภูมิไปเกาะเกาะคุกแล้วกัน ลัดเวลที่มอนเกาะคุกไป
มันน้อย พี่พี่เออแถวๆตรงนี้ได้ไหม มันอยู่ใน safe zone แล้วผมไอ้นั้นไม่ได้ เดี๋ยวพี่ไอ้นั้นเข้ามาเลยนะ
การเข้าประตูกลางน้ำ
มาที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่าผมมาถูกหรือเปล่า
เข้าไม่ได้พี่ภูมิ
ตอนนี้ว่าอะไรละ
เวลเก้า
นั่นไงผมว่าละ mastery อะเก้าเหรอ
ไม่ใช่เลเวล
แล้วมาเท่าไหร่ละ
มาเจ็ดแล้ว
mastery เท่าไหร่แล้ว
แปดแล้ว เอาละ จะได้สิบ mastery แล้วอีกแค่นิดเดียว โอเค mastery สิบแล้วนะฮะเราสามารถบินไปได้แล้ว
ไปเกาะกลาง ไปเกาะกลาง
ไปเกาะกลางแล้วเดี๋ยวเราจะ warp ไปเลย เอ๊เร็วมากผลแสง
ครับ เร็วๆอ่ะผมมาถึงก่อน
เอา
มันแข่งเป็นประตูด้วยนะเนี่ย
ภูมิไหนไหนนะ
พี่
เปิดประตูมาจะลัดเวลกันเลยลัดเวลเกาะคุก
เกาะอะไรนะ
เกาะคุกเลย
เกาะอะไรเกาะคุก
เอ
เออนี่ไง
โอเค จะทำการ ตีบอส ลัดเว ล
set spawn ไว้ก่อน
ไม่พี่จะไม่ set spawn พี่จะ พี่จะแบบว่าห้าวนะ อย่าฆ่าดิพี่ภูมิ
เร็ว รับ damage ให้อยู่ อ๋อมันชื่อบอสชื่อวาร์เดน
นี่แน่ save ก่อนแล้วกัน จะรัดเวลไหวไหมเนี่ย
อืมแค่ตอนนี้เรื่องผมก็จะครึ่งหนึ่งแล้วพี่ ตูม ตาย ตาย
โอ้
เห็นไหมเวลาผมใช้ skill หนึ่งของมันโจมจะทำให้มันบนหัวได้
การรัดเวลนี้น่าจะเพิ่มเยอะนะ
ตูมตายไหมไม่ตาย
ตู้ไม่โดน พุ่งชน พุ่งชน นี่แหละอะ ตายเลย
เฮ้ยมีคนจะตีมีคนตี
เอ้ย ขอลัดช็อตขอลัดช็อตลัดช็อตเออเออเออ
พี่ไป ได้ไหม
ไม่ได้อะไรเลย ตีตัวนี้ก็ โอ้สายจะลัดเวลซะหน่อย อ่า
เออเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> วัดเลย
วัดเลยพี่ตายรอบเลย
อ่าตายเลย ตายเลย
อย่างเดียวผมคิด
เออตายเลย
มี skill อื่นยังอะที่ไม่ใช่ skill ยิงลำแสงอะ เข้าไปตาย ว่าอีกสองทีอีกสองทียังไงผมไปแล้วอีกหนึ่งทีอีกหนึ่งที
เย้ ไม่ได้อะไรเลย
โอ้
โอ้
โอ้ทำไมพี่ไม่ได้
เอากับตัวนี้ไหม
อืมพี่เอวจะไหวเหรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะไม่ไหวมั้ง
มันจะไม่ไหวอ่ะ
ให้ร้องก็ไม่รู้สิครับ
ไม่ใช่ผม พี่ ผมจะยืนแท้งไหวอะ
ไม่ร้อง โอ้
ไม่ไหวไหม
พี่จะเล่นให้สุดฝีมือ
ผมโดนตลอดพี่
สวาน
พี่ต้องฆ่ามันได้
อ่า
ผมจะตายผมไปพี่ตายคนเดียวดีกว่าหยอกหยอก
อ่า อ่าอ่า เอออ่าตาย
อื ม
พี่บูมระวัง พี่บูม
ผมอยู่ในประตูแล้วก็กำลังหิวเลือดอย่างมอมมัน
เอาแล้วเอาแล้ว ตุ้ม ตุ้ม ตายโดนอีกแล้วอ่ะ พี่มาแล้ว
เออเอาเลยเอาเลยให้มันใช้เส้นได้กับผมดิ ได้ไหม
เจ๊ ไม่ได้อะไรเลย
ได้ไหม เออเพราะฟาร์มแบบเดิมนี่แหละดีสุดละ
ใช่ไปไปตีวัดลิงดีกว่า เออไปตีวัดลิงเลย เออไปตีวัดลิง เอาล่ะวัดลิงไอ้พวกเราจะซ่ากับวัดลิงกันนะ
ลิง บัตลิง บัตลิงไม่เกิด
โอ้ รอก่อนแล้วกัน
เฮ้ยลิงเกิดลิงเกิดแล้วลิงเกิดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาพี่พวกพี่ฟอสขอเปิดพี่ฟอสขอเปิด โจ๊ะ จะไม่ยอมตาย นี่แน่
โอ้ย
นี่แน่ เฮ้ยอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าผลประตู
นะ
พี่ไม่รับ quest เหรอ
นี่แน่ไม่รับเออเวลเพิ่ม ไปซ่ากับบอสอะไรอีกดี บาร์กี้พี่มูไปไปไปบาร์กี้ไปบาร์กี้
บักกี้มั้ย
เอามาไง
เดี๋ยวนะมันชื่อ นี่แหละ
โอเค set spawn ก่อน เฮ้ยเขาตีอยู่เขาตีอยู่
หนังพี่ไม่มีใคร
โชว์ ถ้าเราไปซ่ากับบอสทุกตัวในโลกหนึ่งเราจะชนะไหม
ก็มีผมไหม
อ่า
เอาอีกแล้ว
อ่าตายอีกแล้ว ตายอีกแล้วเออ ไป
โอ้บักกี้ไม่สามารถทำอะไรผมได้พี่ดูสิ ถ้าบักกี้ทำอะไรผมมันก็วับไปวับมา พี่วับวับเข้าตู้เมื่อกี้ มันจะโผล่มาที่ผม อะไรเร็ว
เออตัวนึง ปู น้ำแข็งมา อาเอ้ย เวลเพิ่มอย่างเยอะ
เย้เย้ ได้ไปเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
เวลสิบสี่แล้ว
เย
เย้
้
เอาก่อนอะไรอีกดีอ่ะ
ทำอะไรต่อ อะไรอีก
แฟรงกี้ป่ะแฟรงกี้
ฮะ
บอสสุดท้ายของโลกหนึ่ง
พี่แน่ใจเหรอ
ไม่ค่อยแน่ใจ
ก็คุกยังไม่เออไปทำอะไรต่อเลยเดี๋ยวผม
บอสมารีนไงบอสมารีน ไป
เออเออ
ไปไปบอสมารีนไป
ไม่เกิด
เออ รอได้ไหมนะรอเกิดไม่มีไปแฟรงกี้ไปแฟรงกี้เลย ไหวอยู่แล้ว เรามีเดอะแบก
โอ้
และก็สลามหนึ่งตัว
โอ้วิรับ damage ล้วน มันชื่ออะไร
<laughs>
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พี่แบ็คมักมาเตือจะตีไหม
แม็กมาเออแม็กมาแม็กมา
เฮ้ยเข้าประตูเข้าประตูไปเลยเข้าประตูเข้าไปยัง
เข้าแล้ว
โผล่โผล่ที่ไหน
ช่วยตีแม็กมาหน่อยฮะ save ก่อน
โอเคอาคาอิตู้
อาคาอิโต
อาคายัตตู
้ ไปกันเถอะ
อืม
วิ่ง
yes this เคจูกันเถอะ แม็ก
เอาจังหวะนี้ เรามีเดอะฟามิงโก้มาช่วยตี
จังหวะ ที่บล็อกกันได้ด้วย
ได้ช่วยด้วย อ่าตาย โดนบัตรแม็กมาตายเลย เอามาช่วยแล
ตื่นตื่น้
วฮีโร
ตื่น่ตื่น
ไม่โดน
มาสปินมูชน้อยมีมีมู
เอาตายอีกแล้ว
มาสิเป็น
โอ้พี่ไม่มีฮาคิ
มู
ไอ้บอสนี่ต้องใช้ฮาคิตี
เออใช่พี่พี่ ผมฆ่าตายเลยนะ
พี่ใช้ผลแสงได้ โอเคไปไหนดีต่อแฟงกี้ไหมแฟงกี้แฟงกี้เลย
แน่ใจเหรอ
เอาบอสมนุษย์เงือกก็ได้บอสมนุษย์เงือก
รถเงือกมีสองเรืออ่ะ
ไป
มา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 
เอาไม่เกิดเลย
เออดีละเอาเอาไปไปไหนนะ
ไปมาลีน
เกิดเกิดเกิด
เอาล่ะเราจะมาสร้างกับบอสตัวนี้กันนะ
ซื้อ ซื้อสปาไว้ก่อน
เอาพี่ภูมิไปเดี๋ยวเซตสปาก่อน มาแล้วจ้า
นิ่ง
เอ้ย พี่จะฟันมัน
ๆไอ้ใครมาขายปลาหลังแถวแถวแถวบ้านผมวะผมได้ยินด้วย
ฮะอะไรนะ
มีคนขายฉลาม แค่โพสกิลเดียวมันก็เกือบตายแล้ว
ตายอีกแล้ว
รวมถึงพี่ด้วย
Help me นี่พุ่งชนนะแรงนะแรงนะ ไม่ได้อะไรเลย การลัดเวลครั้งนี้ไม่ได้อะไรกลับมาเลย
ยอด
โอ
อ๋อนั่นแหละ
้
ไปไหนดีเฮ้ยสโนว์เกาะอะไรอะอยากรู้อะ
ปิด เฮ้ยไปเลยกาสโน เรามาตีเรามาฆ่าบอสบอสเยติดีกว่า
อ๋อ
โอ้บอสเยติไม่เกิด เอ้ยเรามาซื้อฮาคิกันเถอะเรามาซื้อฮาคิ
เออใช่ใช่เอา เออใช่พี่เออจริงด้วยพี่
ไปไปไปพี่ภูมิ
ผมลืมนึกนึกผมพูดผิดไปพี่นึกว่า แบบเยตินึกเป็นนึกเป็นอาคาเอ่ออาคาโอฮิอ่ะ
อาคา
นึกว่าเป็นคุซัน
อาคาโอคิยิ อาคาอินุกับอาโอคิยิ อาคาอาคาอิยิ
อืม เรื่องตาย
อาคาโอคิ สองหมื่นห้าเหรอ
มั้ง
ไม่มีตังค์อะสองหมื่นห้าสกายจัมแล้วกัน
มีเงินเท่าไหร่ตอนนี้
มีเงินแปดพันแล้ว จน
ตอนนี้หนึ่งหมื่นแปดพันเนาะ
ไม่ใช่เมื่อกี้หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นอะไรไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย